ตอนนี้นะคะในสปป.ลาวเรียกว่าเกิดสภาวะที่แปลกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้สสลาวต่างแห่กันออกมาพูดเกี่ยวกับสินค้าต่างๆที่ขายในสปป.ลาวตอนนี้ว่ามีแต่สินค้าไทยทั้งนั้น นอกจากนี้ค่ะ ปัญหาล่าสุดที่จะเกิดขึ้นตามมา ก็คือปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในสปป.ลาว ซึ่งมีสสลาวบอกนะคะ ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องที่น่าสนใจ มาดูกันก่อนเลย เพราะว่ามีคนลาวคนหนึ่งเขาได้ทำคลิปนะคะถามคนขับรถเมล์ค่ะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยในสปป.ลาวยังรับเงินบาทอยู่ไหมคะ เขาบอกว่าเงินบาทก็ยังรับอยู่ เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เงินกีบ หกหมื่น บาท ถ้าเทียบเป็นเงินบาทตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ คนขับรถเมล์ก็เลยบอกว่า หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าถ้าเกิดคนไทยมาเนี่ยจะไม่เก็บ หนึ่งร้อย แล้วนะ ต้องเก็บ สองร้อย บาทไปเลย เขาแจ้งมา เพราะว่าตอนนี้จะต้องกดอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทให้ลดต่ำลงมาที่ผ่านมาเนี่ยเก็บแค่ หนึ่งร้อย บาท เพราะว่าเรทเงินบาทยังสูงอยู่ และหลังจากนั้นนะคะ คนลาวทั้งคู่เขาก็คุยกันเองค่ะว่าชมเชย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเงินกีบเราเฟ้อ เศรษฐกิจของลาวก็เลยตกต่ำ เพราะฉะนั้นหลังจากมีโครงการรณรงค์ในการเซฟกีบลาว ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยคนลาวหลายๆคนพยายามจะลดค่าเงินบาทให้ลดต่ำลงเพราะฉะนั้นตอนนี้ หนึ่งร้อย บาทก็เท่ากับ สามหมื่น กีบเท่านั้น ซึ่งทำให้มีบางสื่อนะคะออกมาวิเคราะห์ว่าตอนนี้ใครจะไปค้าขายกับสปป.ลาวต้องคิดให้ดี เพราะว่าตอนนี้คนลาวเนี่ยกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินกันเอง แบบไม่สนใจกฎหมาย บอกว่านี่คือกลยุทธ์ในการปรับค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็ยกระดับเงินกีบลาว รวมถึงการลดค่าเงินแบบนี้จะเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้ด้วย โดยมีคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหงงมากๆ นี่คือแบบเป็นการฉีกทุกตำราเศรษฐศาสตร์บนโลกนี้เลย แล้วก็ยังบอกด้วยนะว่ารถเมล์สีเขียวแบบนี้เป็นของรัฐบาลญี่ปุ่นที่เขาบริจาคให้รัฐบาลลาว ซึ่งนั่นหมายความว่ากิจการรถเมล์ของภาครัฐ คนขับรถเขาพูดชัดเจนแล้วว่าตอนนี้จะต้องเก็บคนไทย สองร้อย บาท จากเดิมที่เก็บแค่ หนึ่งร้อย บาท เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตามค่าเงินกีบ ตอนนี้ค่าเงินกีบแข็งค่าอย่างมากแล้วเมื่อเทียบกับเงินบาทไทยและบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าบางร้านเนี่ยติดป้ายไม่รับเงินบาทไม่รับเงินตราต่างประเทศ แต่ว่าลองเข้าไปแล้วก็ใช้เงินหยวนซื้อ ก็เห็นรับทุกร้านนะไม่เห็นมีปัญหาเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่การปรับลดอัตราแลกเปลี่ยนจ้ะ เขาเรียกว่าโกงนักท่องเที่ยว โดยล่าสุดค่ะก็ได้มีสสหญิงของลาวคนหนึ่งนะคะ ได้ออกมาพูดถึงประเด็นสินค้า เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนคนลาวทุกคนจะออกมาตั้งคำถามบอกว่าทำไมสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยราคาถึงแพงกว่าสินค้าที่ผลิตได้ในสปป.ลาว แต่ว่าแปลกจริงๆว่าทำไมคนลาวถึงใช้แต่สินค้าที่นำเข้าจากไทยเท่านั้น และนอกจากนี้สินค้าส่วนใหญ่ที่นำเข้าเป็นสินค้าไทยที่ขายในสปป.ลาว แทนที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในลาว แล้วก็ใช้สินค้าที่ผลิตในสปป.ลาว แต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นั้นกลับซื้อแต่สินค้าไทย แทนที่ลาวจะได้เงินตราต่างประเทศจากนักท่องเที่ยว กลับกลายเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้เงินตราต่างประเทศมาซื้อสินค้าไทย ซึ่งนั่นเหมือนกับลาวแทบจะไม่ได้รับอะไรเลย และสสบางคนนะคะก็บอกว่าเอ๊ะตอนนี้เห็นว่าในสปป.ลาวเนี่ยมีโครงการจะมีการรณรงค์ใช้รถไฟฟ้าแทนรถน้ำมัน แต่ว่าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมตอนนี้ปริมาณการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากประเทศไทยเนี่ยยังคงเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมของลาวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้กำลังมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่แต่ว่าหลายขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างจะสลับซับซ้อนยังไม่สามารถแก้ไขอย่างทันท่วงทีได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการศึกษาและค้นคว้าก่อนซึ่งตอนนี้ได้ออกมาค้นคว้าแล้วก็มีทางเลือกออกมาประมาณห้าทางเลือก แต่ว่าทางเลือกตอนนี้ที่ได้มีการพูดคุยกันก็จะมีผลกระทบขึ้นมาหมด เพราะฉะนั้นจะต้องมีการคิดให้ดีว่าผลกระทบในแต่ละทางเลือกเนี่ยจะส่งผลมากน้อยต่อเศรษฐกิจลาวแค่ไหน ซึ่งทางด้านประธานลาวก็ได้บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาเกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงลดน้อยลงอย่างแน่นอน ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่กำลังเป็นประเด็น แล้วก็ยอมรับว่าน่าจะแก้ไขได้ค่อนข้างยากนั่นก็คือการลดการนำเข้าสินค้า เพราะว่าการที่จะผลิตสินค้าเองในสปป.ลาวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบาก เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าดูในปัจจุบันนี้เปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนในอุตสาหกรรมลาวที่ผลิตเองเนี่ยคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมทั้งหมดในประเทศเท่านั้น ซึ่งหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมการเกษตร เพราะฉะนั้นในการที่จะแก้ไขโดยการใช้สินค้าที่ผลิตเองในสปป.ลาว คิดว่าน่าจะแก้ไขได้ยาก ส่วนปัญหาเรื่องราคาน้ำมันค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยว่าล่าสุดในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ สปป.ลาวได้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ แปดร้อยหกสิบ ล้านลิตร ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ ห้า เดือนแรกของปีที่ผ่านมานำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลิตรเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าน่าจะเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะว่าสาเหตุหนึ่งเนื่องมาจากสายการผลิตของประเทศเพื่อนบ้านที่ขายน้ำมันให้กับสปป.ลาวนั้นมีการปิดสายการผลิตไปบางส่วน และนอกจากนี้ยังมีปัญหาภายในสปป.ลาวที่มีการควบคุมคุณภาพน้ำมันรวมถึงความต้องการของประชาชนในประเทศ คนลาวก็ยังคงมีความต้องการในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีการแย่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยมีความต้องการใช้เชื้อเพลิงเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่สปป.ลาวในนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงได้น้อยลง แต่ว่าปริมาณความต้องการและการใช้งานนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ทางภาครัฐก็ได้มีการตรวจตราและมีการตรวจสอบว่ามีหน่วยงานไหนที่มีการกักตุนน้ำมัน แต่ว่าในส่วนของการตรวจตรานั้นต้องยอมรับว่าไม่สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด ยังคงมีความล่าช้าอยู่ ซึ่งตอนนี้ยอมรับว่าถ้าเกิดมีสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาในสปป.ลาวไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงที่สำรองมากเพียงพอ โดยที่ผ่านมานั้นทางกระทรวงก็ได้มีการตรวจตรา ผู้ที่มีการกักตุนน้ำมันเชื้อเพลิง รวมถึงมีการขอความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้าน ให้ช่วยขายน้ำมันเพิ่มเติมให้กับสปป.ลาว แล้วก็บางภาคส่วนนั้นได้มีการสั่งห้ามเคลื่อนย้ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นการชั่วคราว โดยมีการพูดคุยกับธนาคารแห่งสปป.ลาว ให้มีการเตรียมเงินสำรองเป็นเงินตราต่างประเทศให้เพียงพอ เพื่อนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ ซึ่งในส่วนปัญหาการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น ก็ได้มีการพยายามแก้ไขปัญหาภายใน เพื่อไม่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเกิดแตกตื่นกันขึ้นมา และจะต้องมีการชี้แจงให้สังคมได้รับทราบในช่วงที่ไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงจำหน่ายอย่างเพียงพอ โดยได้มีการเปิดเผยนะคะว่าอาจจะมีการติดต่อไปทางมาเลเซีย เพื่อที่จะขอน้ำมัน บี เจ็ด ที่มาเลเซียให้ช่วยมาขายที่สปป.ลาว ในกรณีที่น้ำมันเชื้อเพลิงขาดแคลนในปัจจุบัน รวมถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนก็คือการปรับเพิ่มราคาน้ำมันเชื้อเพลิง โดยจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในสปป.ลาวได้มีการทยอยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เพื่อให้ประชาชนลดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลง ซึ่งตอนนี้นะคะทางด้านรัฐลาวก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ ว่าหลังจากที่มีคนถามว่าจะมีความเสี่ยงไหมที่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในลาวเนี่ยจะขาดแคลน โดยทางภาครัฐก็ได้ยอมรับว่าอาจจะมีปัญหานี้เกิดขึ้น เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้ยังไง เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากปัจจัยสองอย่าง ก็คือปัจจัยภายในประเทศลาวเอง และปัจจัยนอกประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นปัญหาการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง ก็เชื่อมโยงกับปัญหาปริมาณเงินตราต่างประเทศที่สปป.ลาวนั้นมีค่อนข้างน้อย รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนของค่าเงินกีบลาว กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ที่ปัจจุบันนี้ค่าเงินกีบของสปป.ลาวยังคงอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดยมีบางคนนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าแปลกจังเลยขนาดสสลาวพูดกันเองในสภา ยังไม่มีใครพูดถึงว่าจะรณรงค์ให้เลิกใช้เงินตราต่างประเทศเลย แต่ว่าประชาชนคนลาวเนี่ยเลิกใช้สกุลเงินตราต่างประเทศกันเอง แล้วก็คิดว่าค่าเงินนั้นจะแข็งค่าขึ้น คิดว่าเศรษฐกิจของลาวจะได้เปรียบดุลการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนั้นไม่สามารถกำหนดค่าเงินเองได้ เรียกง่ายๆว่าแค่คิดก็ผิดแล้ว